ตำนานเตียงอาถรรพ์ใครก็ตามขึ้นไปนั่งต้องเสียชีวิตทางวัดได้ล้อมกระจกไว้หมดแล้ว เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2561 ที่ผ่านมาณ วัดถนนจังหวัดอ่างทองมีชาวบ้านมากมายร่ำลือและหวาดกลัวเตียงอาถรรพ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลาการประเรียนในวัดถนนเป็นอย่างมากซึ่งขณะที่เข้าไปตรวจสอบนั้นได้พบเตียงไม้โบราณยาวประมาณ 3 เมตรสูงประมาณ 1 เมตรมีลูกกรงล้อมรอบปิดกั้นเพื่อไม่ให้ชาวบ้านหรือผู้ที่มาเที่ยววัดแห่งนี้นั่งพักนั่งเล่นโดยเด็ดขาดมีคนได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้อยากลองของท้าทายขึ้นไปนั่งไปนอนเล่นผลสุดท้ายกลับพบว่าได้เสียชีวิตลงทุกคนบางคนก็จากแข็งแรงก็ป่วยหนักลงหลังจากขึ้นไปนั่งบนเตียงเพียงวันเดียวบางคนนั่งเสร็จก็ปวดท้องรุนแรงและเสียชีวิตในวันต่อมาจึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านในบริเวณชุมชนวัดถนนหวาดกลัวกันเป็นอย่างมากจึงได้ร่วมมือกันยกไปทิ้งหลังวัดนานหลายปีแล้วจนกระทั่งเริ่มผุพังต่อมาทางกรรมการวัดมีมติร่วมทำการซ่อมแซมเพราะจะนำมาเก็บใส่ไว้ในตู้กระจกตั้งไว้บนศาลาการประเรียนเป็นที่รวบรวมของเก่าอันมีคุณค่าทางด้านจิตใจไว้ให้คนที่มาเที่ยววัดได้ดูกันโดยทางด้านของนายโอภาสแช่มชื่นอายุ 67 ปีกรรมการวัดได้เปิดเผยว่า ไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมาของเตียงนี้ไม่ทราบว่าเป็นของใครและไม่ทราบว่ามาจากไหนเพราะเตียงนี้มีอยู่ที่วัดถนนแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมานานว่าอาจจะเป็นเตียงของท่านวัดถนนหรือพระอาจารย์ทองอยู่เจ้าอาวาสวัดถนนผู้แต่งเทศมหาชาติกันทานกันบางคนก็ว่าเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ซึ่งในอดีตได้มีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เคยมาอาศัยอยู่กับคนที่ท่านรู้จักในบริเวณใกล้กับวัดถนนเป็นเวลานานและเมื่อท่านกลับไปท่านได้ถวายเตียงนี้ไว้กับวัดถนนเพื่อไว้ใช้สอยตามพอใจ